สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประกายรัตน์นาคเงินค่ะ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่ข้างขวา คำคำตรงคอเล่นๆนะคะ เจอเม็ด เป็นเม็ดเม็ดขึ้นมาประมาณเท่าบัวลอย ก็เลยไปหาหมอ ไปหาหมอส่องกล้องเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งก็เลย หมอนัดฉายแสง นัดรักทำการรักษา ก่อนที่เราจะไปฉายแสงทำการรักษา คือเราก็หาทางที่จะช่วยเหลือตัวเอง เจอนวัตกรรม APCO ก็เลยทานทานนวัตกรรม APCO แล้วก็ไปฉายแสง หมอนัดฉายแสง สามสิบสาม ครั้ง แต่เราทานนวัตกรรม APCO นี้ไปฉายไปได้แค่ สิบเอ็ด ครั้ง หมอก็เลยสั่งหยุด ดีมาก พอหลังจากนั้นอีกคุณหมอก็จะไปให้เคมีบำบัด แต่เราปฏิเสธเคมีไม่เอา เราก็ใช้นวัตกรรม APCO นี้มาตลอดนะคะ จนปัจจุบันนี้อาการดีขึ้น จากที่ปอดเป็นจุดก็ไม่มีค่ะ หายไปหมดเลย แล้วแผลที่ ที่ทำให้ที่เป็นน้ำเหลืองเต็มคางโยหน้าผิดรูปเบี้ยวมาข้างหนึ่งเนี่ย ก็ค่อยยุบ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 แล้วก็หายไป หมอนัดการรักษาคือ สี่เดือนครั้ง สี่เดือนครั้ง แล้วมาครั้งสุดท้ายนี้เมื่อต้นเดือนมกราที่ผ่านมาไปตรวจ หมอเขาบอกไม่นัดต่อแล้วค่ะ ดีทุกอย่าง เราไม่ต้องทำการรักษาอะไร แต่เราก็จะดูแลร่างกายของเราด้วยนวัตกรรม APCO ตลอดไปเรื่อยๆค่ะ